สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของดวงเสี่ยงโชคลงทุนในวันที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะบอกถึงชาวห้าราศี ที่กำลังจะมีโชคไปลุ้นโชคได้ไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ก็จะเป็นห้าราศีเน้นๆสำหรับ ในงวดนี้ ไม่มีแถมนะครับ ก็เหมือนเดิม ก่อนที่จะ เข้าสู่เนื้อหาฝากคำเตือนนิดหนึ่ง การเสี่ยงโชคลงทุนอยู่ในภาวะของความเสี่ยงนะครับ ใช้วิจารณญาณแล้วก็ ตัดสินใจเอานะครับ อันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ หลายคนที่ดูคลิปมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะทราบดีนะครับ แล้วก็ซินแสก็จะ อ้างอิงตามลัคนา อิงตามลัคนาจะถูกต้องแม่นยำมากกว่านะครับท่านใดไม่รู้ลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบายของคลิปนี้ ไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้นะครับ ก็มีเวลาเกิดไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้ ส่วนท่านใดไม่มีเวลาเกิด ก็อ้างอิงตามราศีเดือนเกิด ก็ พอจะ ได้บ้าง แต่อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด แล้วก็ราศีต่างๆที่ซินแสบอกไปเนี่ย เป็นอิทธิพลของดวงดาวที่ส่งผลโชคให้กับชาวราศีนั้น คนส่วนใหญ่ในราศีนั้นมีโอกาสถูกหวยได้โชคได้ลาภค่อนข้างมาก แต่อาจจะไม่ทุกคนนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเป็นคำเตือนไว้นิดหนึ่ง ก็เรามาเริ่มกันเลยสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้ก็เข้าสู่กลางปีแล้วนะครับ เดือนที่เดือนหก เดือนของกลางปี หกห้า นะครับ สิบหก มิถุนายนนี้หวยออกตรงกับวันพฤหัสบดี นะครับ พูดถึงเรื่องดาวนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะพยากรณ์กันแบบรวบรัดรวดเร็วสำหรับงวดนี้นะครับ ดาวเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองก็จะเป็นดาวศุกร์นะ ศุกร์ตอนนี้โคจรอยู่ที่ราศีเมษ ได้ตำแหน่งประเกษตรนะครับ ศุกร์ได้ตำแหน่งประเกษตรที่ราศีเมษ ตอนนี้ ดาวศุกร์โคจรอยู่ที่ราศีเมษ แล้วก็หลังหวยออกไป ศุกร์ก็จะย้ายราศีสำหรับวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ก็เริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาราศีแรกเลย ราศีแรกสำหรับงวด วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ซินแสมองว่า งวด สิบหก มิถุนายนนี้เนี่ย ราศีแรกก็จะเป็นชาวลัคนาราศีมีนครับ ลัคนาราศีมีน นะ ก็ จะมีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้ลาภนะครับมีเกณฑ์โชคลาภเงินทองเข้าศุกร์โคจรเข้าสู่ภพกดุมภะหรือว่าภพการเงินชาวราศีมีนก็ต้องบอกได้เลยปีหกห้าถ้าจะดีก็อยู่ในช่วงเดือนที่แล้วกับเดือนเนี้ยเดือนมิถุนายน พฤษภามิถุนาถือว่าเป็นเดือนที่ดีที่สุด จะได้โชคลาภเงินทองการเงินอะไรต่างๆก็ช่วงพฤษภามิถุนายนนี้หลังจากนี้ไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนบอกได้เลยบอกได้เลยว่าดาวพฤหัสบดีทับรอบนี้เนี่ย เงินทองระวังจะหมดนะครับจะหมดเกลี้ยงกระเป๋าโดนพระราหูดวงทรัพย์ ระวังเรื่องเงินเรื่องทองกันให้ดีแล้วก็ใครไปลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย พยายามใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งทำธุรกิจการค้าการขายต่างๆระวังถูกโกงถูกฉ้อฉลนะครับก็ต้องเตือนชาวราศีมีนไว้ ราศีมีนสำหรับ วันที่สิบหกมิถุนายนนี้ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพกดุมภะ นะครับศุกร์โคจรเข้าสู่ภพกดุมภะโชคลาภการเงินมีนะครับมีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้ลาภแต่ถ้าใครได้เงินทองมาก่อนหน้าหวยออก ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาเนี่ยใครได้เงินได้ทองมาเสี่ยงโชคไม่ต้องมากนะครับโอกาสที่เราได้เงินทองมาแล้วเนี่ยจะขัดลาภจากการเสี่ยงโชคเนี่ยมีอยู่พอสมควรใครได้เงินมาเสี่ยงโชคไม่ต้องมากแต่ก็ติดปลายนวมไว้ได้นะครับส่วนใครที่ไม่ได้เงินทองอะไรต่างๆมาเนี่ยลุ้นโชคได้เลยงวดนี้มีโอกาสค่อนข้างมากเป็นราศีเต็งเลยนะสำหรับงวดนี้เนี่ยศุกร์โคจรเข้าสู่ภพการเงินแล้วก็ จะมีโอกาสค่อนข้างมากเลยเพศตรงข้ามนำโชคนำลาภมาให้นะครับไปซื้อไปเสี่ยงกับเพศตรงข้ามนะ จะนำโชคนำลาภมาให้ใครมีแฟนมีคู่ให้แฟนช่วยหยิบ ลอตเตอรี่ให้นะครับหรือว่าถามเลขจากเขาก็จะนำโชคนำลาภ ตัวเลขที่เป็นโชคลาภให้เรานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ ชาวราศีมีน ผลสัปดาห์นี้ไปเนี่ยหลายคนที่ป่วยป่วยไข้ไม่สบายอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับผลสัปดาห์นี้ไปเนี่ย ใครที่ป่วยไข้ไม่สบายหรือสุขภาพมีปัญหา จะดีขึ้นหลังจาก สิ้นสุดสัปดาห์นี้ไปเข้าสู่สัปดาห์หน้าสุขภาพจะดีขึ้นนะครับการเงินจะมีเข้ามาดีก็อยู่ช่วงสองเดือนนี้แหละ ก็ผ่านมิถุนาไปแล้วเนี่ยมีนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับบอกได้เลยผ่านมิถุนาไปแล้วชาวราศีมีนเงินทองต้องหมุนให้ดีนะครับมีโอกาสที่จะขาดมือด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ในช่วงสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าระวังอุบัติเหตุไว้มากๆนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับใครที่เดินทางไปไหนมาไหนระวังอุบัติเหตุทั้งในบ้านและนอกบ้านระวังไว้มากๆเพศตรงข้ามนำโชคนำลาภมาให้ไปเสี่ยงโชคมีโอกาสที่จะถูกค่อนข้างมากเป็นราศีแรกนะครับที่เสี่ยงโชคได้ในงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนนี้นะครับ ก็ไปต่อกันที่ราศีที่สองเลยนะครับสำหรับราศีที่สอง สำหรับราศีที่สองในงวดนี้เนี่ยซินแสมองว่าเป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ลัคนาราศีพฤษภนะครับ ศุกร์โคจรเข้าสู่ภพวินาศเงินทองอะไรต่างๆในช่วงนี้ก็จะตึงมือนิดหนึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภหลายคนมีเรื่องใช้จ่ายอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะทั้งที่ เอ่อเป็นสิ่งที่คาดการไว้แล้วก็ไม่ได้คาดการมีเรื่องใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างเยอะเงินทองจะมีเข้ามาในช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับใครที่คาดหวังรอคอยเงินทองอยู่ก็รอปลายเดือนนะครับอย่างเร็วๆปลายเดือนอย่างช้าต้นเดือนหน้ามีเข้ามาแล้วก็หลังจากนี้เงินทองก็จะ ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับสำหรับลัคนาราศีพฤษภเนี่ย งวดสิบหกมิถุนายนนี้ก็ ถือว่าเป็นราศีที่มีโชคพฤษภให้หาเลขใกล้ๆตัวเลยครับนะเลขที่อยู่ใกล้ๆตัวรอบๆตัวเราหันไปเห็นเลขไหนถูกใจซื้อไว้ได้เลยนะครับนำโชคนำลาภมาให้ ในงวดนี้ก็มีโอกาสถูกอยู่พอสมควร ถ้าได้ก็ได้อยู่พอสมควรไม่ใช่ราศีเต็งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ การงานต่างๆที่วุ่นวายกำลังจะคลี่คลายในอีกสักประมาณสิบวันข้างหน้านี้จะเริ่มคลี่คลายแล้วก็ลงตัวดีนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะได้งานใหม่เริ่มงานใหม่อะไรต่างๆช่วงนี้เพราะช่วงนี้เกณฑ์พฤษภมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับบอกได้เลยมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานใครวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงาน ตั้งใจทำงานให้ดีเดี๋ยว พ้น สักราวๆอีกสิบวันจากนี้ไปแล้วเนี่ย การงานจะคล่องตัวทุกอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ไปลุ้นโชคกันได้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเลขใกล้ๆตัวนำโชคนำลาภมาให้เป็นราศีที่สองนะครับเสี่ยงโชคลงทุนได้วันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะ ก็ฝากนิดหนึ่งใคร ที่เสี่ยงโชคไว้แล้วก็ เสี่ยงโชคแล้วถูกหวยอะไรต่างๆเนี่ยซินแสแนะนำเลยได้เงิน โชคลาภถูกหวยมาเนี่ยแบ่งเงินไปทำบุญ นะครับมูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์หรือวัดพระบาทน้ำพุโอนเงินไปบริจาคแล้วก็อนุโมทนาสาธุอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับเพื่อเป็นการต่อโชคต่อลาภ มาต่อกันที่ราศีที่สามนะครับ ราศีที่สามในงวด สิบหกมิถุนายนนี้ราศีที่สามซินแสมอง ว่าเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับสิงห์จะมีโชคสิบหกมิถุนายนนี้ชาวราศีสิงห์ก็ต้องบอกได้เลยว่าอืม ตั้งแต่หลังหวยออกไปเนี่ยจะมีโชคเรื่องงานเข้ามานะครับลุ้นได้เลยใครตกงานรองานหรือคิดจะเปลี่ยนงานเนี่ย โอกาสมีค่อนข้างมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆมีโชคงานอะไรต่างๆนะครับ ใครทำธุรกิจส่วนตัวลุ้นได้เลยช่วง ตั้งแต่หวยออกเป็นต้นไปเนี่ยลุ้นไปได้เลยจะมีโชคเรื่องงานเข้ามาในงวดนี้ก็สามารถลุ้นได้เช่นกันสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ราศีสิงห์ก็จะคล้ายๆกับพฤษภนะ บอก เลขใกล้ๆตัวเองนะครับเลขใกล้ๆตัวเองอาจจะ เป็น เลขของตัวเองก็ได้หรือเลขใกล้ๆตัวเรารอบๆตัวเรานี้แหละนะครับนำโชคนำลาภมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนไประวังสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับใครทำงานหนักก็ให้พักผ่อนหรือว่าเบาๆลงบ้างนะครับมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะครับแล้วก็ไปลุ้นโชคลาภได้เลยศุกร์โคจรเข้าสู่ ภพสุภะ โชคโชคลาภรับเสี่ยงโชครับลอยมีนะครับแล้วก็เงินทองอะไรต่างๆเนี่ย จะ เริ่มคล่องตัวขึ้นแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะครับก็จะกลับมาดีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในราศีสิงห์เนี่ยความรักก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับ สำหรับ มีเรื่องฝากนิดหนึ่งนะครับ ซิมเบอร์โทรก๊กโจรท่านใดสนใจจะเปลี่ยนเบอร์โทรนะครับเบอร์เสี่ยงโชคลงทุนอิงตามวันเดือนปีเกิดของเรานะครับเป็นเบอร์ชุดก๊กโจรเป็นซิมเติมเงิน อิงตามวันเดือนปีเกิด เวลาตกฟากของเราราคาซิมละ สามพันห้าร้อย บาทท่านใดสนใจให้ add ไลน์แล้วก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวซินแสคำนวณแล้วก็ไปหาเบอร์จัดส่งให้ใช้ระยะระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วันได้เบอร์แล้วก็จัดส่งให้นะครับสนใจซิมเบอร์โทรก๊กโจรก็ add ไลน์เข้ามานะ มาต่อกันที่ราศีที่สี่เลยในงวดสิบหก มิถุนายนนี้นะครับราศีที่สี่เนี่ยซินแสมองไปว่าอยู่ที่ชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ธนูดวงชะตาช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้นมีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภลอย พอสมควรเหมือนกันสำหรับสิบหก มิถุนายนนี้แต่เข้าสู่ช่วงปลายเดือนระวังนิดหนึ่งนะครับเงินทอง จะติดขัดหรือว่าจะมีต้องมีเรื่องใช้จ่ายนะครับบางคนก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่แล้วปลายเดือนเนี้ยหลายคนจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวเกี่ยวกับเงินทองอะไรต่างๆค่อนข้างมากนะครับ เอ่อแล้วก็ สำหรับ ชาวลัคนาราศีธนู เลขบ้านเลขรถ จะเป็นเลขนำโชคมาให้นะครับเลข เลขที่บ้าน ทะเบียนรถนะครับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือรถที่เราใช้อยู่ประจำนี้แหละรถของเราเองที่ใช้อยู่ประจำเนี่ยไปไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยนำโชคนำลาภมาให้ มีเกณฑ์ จะได้โชคลาภอยู่พอสมควรนะครับเป็นราศีที่สี่ ที่มีโชคเสี่ยงโชคลงทุนได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับ สี่ราศีแล้ว ก็จะเหลือราศีสุดท้ายเป็นราศีที่ห้านะครับ ก็งวดที่แล้วใครถูกหรือไม่ถูกอย่างไง คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปของโพสต์นี้นะครับคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้ซินแสอ่านทุกข้อความนะครับอาจจะไม่ได้ตอบทุกข้อความแต่อ่านทุกข้อความ คอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้ที่ใต้โพสต์ของคลิปนี้ แล้วก็ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ราศีสุดท้ายเป็นราศีที่ห้าที่มีลุ้นในงวดสิบหกมิถุนายนนี้นะครับวันนี้เนี่ย ซินแสมองไปอยู่ที่ราศีกัน นะ เป็นราศีเต็งด้วย ราศีกันงวดนี้จะได้อีกงวดหนึ่งกันที่ผ่านมาก็มีหลายคนได้ติดต่อกันมางวดสองงวดแล้วนะงวดนี้ได้แล้วก็เป็นราศีเต็งเลยที่มีโอกาสถูกหวยค่อนข้างมาก นะครับศุกร์โคจรเข้าสู่ภพมรณะ การเงินใช้ การเงินช่วงนี้ราศีกันไม่ค่อยดีมีเรื่องใช้จ่ายเยอะเงินทองที่คาดหวังก็ไม่เข้านะครับหลายคนเงินเงินทองแบบติดขัดหรือว่ามีเรื่องเครียดกลุ้มใจอยู่พอสมควร หลังหวยออกไป ก็จะดีขึ้นนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องเงินทองอะไรต่างๆของชาวลัคนาราศีกัน แล้วก็งวดนี้มีเกณฑ์จะถูกค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า ราศีกันหลายคนจะต้องใช้เงิน ในช่วงเดือนนี้หรือว่าปลายเดือนนี้มีเกณฑ์จะถูกได้ลาภ เลขของตัวเองนะบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์ซินแสแนะนำเลยบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์หรือเลขที่เราชอบนี่แหละ เอาเลขที่เราชอบเลยงวดที่แล้วกันคนไหนไม่ถูกยังชอบเลขเดิมตามเลขเดิมได้เลยนะครับมีโอกาสจะออกเพราะว่างวดนี้โชคมาแล้วสำหรับชาวราศีกันจะได้มีเงินมีทองไปใช้จ่ายนะครับในสำหรับเดือนนี้แล้วก็ปลายเดือนนี้ ช่วงนี้การการเงินไม่ค่อยดีนะครับรอพ้นกลางเดือนไปจะดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกัน พ้นกลางเดือนไปเงินทองอะไรต่างๆจะดีขึ้นสุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ เรื่องสุขภาพจะดีขึ้นมีเรื่องอุบัติเหตุต้องระมัดระวังนิดหนึ่งหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วก็จะพ้นละเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุของชาวลัคนาราศีกันกันช่วงนี้เนี่ย ระวังอุบัติเหตุให้ดีหรือว่าใครจะไปแก้เคล็ดซื้อโลงศพทำฟันขูดหินปูนหรือทำศัลยกรรมก็ได้ใครอยาก จะทำศัลยกรรมไปทำช่วงนี้เลยถือว่าแก้เคล็ดสำหรับชาวลัคนาราศีกันแล้วก็โชคมีมานะครับกัน ตั้งแต่เดือนหน้าไปดวงชะตาถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะครับดีเลยเงินทองอะไรต่างๆเริ่มคล่องตัวแล้วก็ เสี่ยงโชคได้เลขของตัวเองนะครับวันนี้มีโอกาสถูกค่อนข้างมากสินแสว่ากันจะถูกกันเยอะมากเลยวันนี้กันกับมีน จะถูกหวยกันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่เป็นไร ถูกน้อยถูกมากยังไงเนี่ยอย่าลืมเม้นมาบอกในคลิปของ โพสต์หน้าของ วันที่หนึ่งกรกฎาคมชาวราศีกันมาบอกด้วยถูกกันหรือเปล่านะครับแต่สินแสให้เต็งไว้ละกันกับมีนสองราศีเนี้ย งวดสิบหก มิถุนายนเนี้ย ต้องถูกหวยได้เงินใช้นะครับใครที่อับโชคมาหลายๆงวดเนี่ยไปซื้อไปเสี่ยงได้เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับงวดนี้ก็ พยากรณ์ห้าราศี ที่มีโชคเนี่ย จบลงไปแล้วก็ฝากนิดนึงกดไลค์กดแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูงด้วยนะครับดูคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปบอกต่อเพื่อนฝูง ให้ซินแสด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญด้วยนะแบ่งเงินไปทำบุญจะได้มีโชคมีลาภกันแล้วก็งวดหน้าพบกันใหม่นะครับหนึ่งกรกฎาคมงวดหน้าพบกันใหม่ก็จะมีทีเด็ด ห้าราศีเนี้ยมาให้อีก นะครับ วันนี้ขอให้ชาวห้าราศีถูกหวยได้เงินได้ทองเยอะๆมาลุ้นกันวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับวันนี้ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ